คุณกำลังหนีจากอะไรในใจตัวเองหรือเปล่า เคยตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมหัวใจที่เต้นแรง เหงื่อซึม มือเย็น เพราะในฝัน คุณกำลังหนีบางสิ่งบางอย่างสุดชีวิต แต่ไม่รู้ว่าหนีจากใคร หรือหนีจากอะไร ฝันว่าถูกไล่ล่า ไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา แต่มันคือหนึ่งในความฝัน ที่สะท้อนจิตใต้สำนึกอย่างรุนแรง เป็นสัญญาณเตือนว่า คุณอาจกำลังเผชิญกับแรงกดดัน ความกลัว หรือสิ่งที่คุณไม่กล้าเผชิญหน้าในชีวิตจริง แล้วฝันนี้หมายถึงอะไร จะเป็นลางร้าย หรือคือโอกาสที่แอบซ่อนอยู่ คลิปนี้จะพาคุณไปตีความความฝัน พร้อมกับเลขเด็ดที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณในงวดหน้า ฝันว่าถูกไล่ล่า หนีไม่พ้นหรือใจยังไม่พร้อมเผชิญหน้า โบราณกาลให้คำทำนายไว้ว่า การที่ฝันว่าถูกไล่ล่า เป็นหนึ่งในฝันยอดฮิตที่เกิดจากความเครียดความกังวล หรือแรงกดดันในชีวิตจริง โดยเฉพาะเมื่อมีปัญหาบางอย่างที่เราพยายามเลี่ยง หรือไม่อยากเผชิญหน้า ฝันลักษณะนี้อาจสื่อถึง การกลัวความล้มเหลว หรือไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังเผชิญ ความรู้สึกว่ามีบางอย่างหรือบางคนคุกคามจิตใจ เช่น หนี้สิน งานหรือความสัมพันธ์ จิตใต้สำนึกที่อยากให้เราเผชิญหน้า กับสิ่งที่เราพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด หากในฝันหนีรอดได้ แปลว่า คุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาไปได้ในที่สุด แต่ถ้าถูกจับได้ อาจหมายถึง ปัญหานั้นกำลังจะปะทุ ควรรีบจัดการก่อนสายเกินไป ส่วนในด้านจิตใจและอารมณ์ คุณอาจอยู่ในช่วงวิตกจริต หรือกลัวการเปลี่ยนแปลง มีความรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิต เช่น เรื่องงาน รายได้ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอน ส่วนด้านโชคลาภและการเงิน มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากเรื่องที่เคยเครียด เช่น หนี้สิน เจรจาต่อรอง หรือลุ้นผลอะไรบางอย่าง โชคลาภจะมาหลังจากเผชิญกับความตึงเครียด หรือเรื่องที่ต้องตัดสินใจ และเลขเด็ดจากความฝัน มีดังนี้ เลขเด่น ได้แก่ ศูนย์ สอง ห้า ส่วนเลขสองตัว ได้แก่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ห้า และ ห้า สอง และสุดท้าย เลขสามตัวได้แก่ สอง ศูนย์ ห้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง